ย้อนไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปะทะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนก่อนก็คือคุณอ้วนภูมิธรรมเป็นคนสั่งถอยทหารออกมาจากปราสาทตาเมือนธมถ้าเราจำได้ มันก็สะท้อนให้เห็นว่านโยบายทางการเมืองระหว่างประเทศกรณีระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยประเทศไทยอ่อนด้อยมากพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับคือกรณีเหตุปะทะที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นในทางการศึกถือว่าเราก็ไม่ได้เสียเปรียบไม่ได้เสียเปรียบประเทศกัมพูชา แต่ในด้านการเมืองเนี่ยรัฐบาลไทยชุดปัจจุบันเนี่ยที่มีรักษาการคือคุณภูมิธรรมเวชยชัย ถือว่าเป็นรัฐบาลที่อ่อนปวกเปียกมากในทางการเมืองระหว่างประเทศครับพี่น้องครับ คือคุณคือคุณคุณยอมเขาทุกอย่าง คุณไปเจรจาจนได้ สิบสาม ข้อ โอเคล่ะได้ สิบสาม ข้อ ซึ่งมีบางข้อที่มันยังพอรับได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการนำระเบิดมาวางในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ว่าเป็นพื้นที่ของใครเนี่ยหรือแม้แต่ล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเนี่ยคุณยังไม่กล้าที่จะยืนหยัดยืนยันว่าหากไม่บรรจุข้อตกลงนี้เป็นข้อที่ สิบสี่ ก็ถือว่าไทยจะไม่ยอมเซ็นข้อตกลงร่วมที่ไปเซ็นกันที่ประเทศมาเลเซียที่ผ่านมากลับกลายเป็นว่ายอมในสิ่งที่บางข้อถือว่าไม่ใช่ข้อสำคัญ แต่ไอ้เรื่องสำคัญกลับไม่ไม่ยอมยะไม่ยอมยืนยันนะพี่น้องนึกออกไหมครับกลายเป็นว่าสิ่งที่ต้องไปยืนยันกลับไม่ยืนยัน จนนำมาสู่สิ่งที่เราเห็นเมื่อวานที่น้องทหารสามรายบาดเจ็บหนึ่งรายก็คือขาขาด ผ่านมาจากการลงลงสัตยาบันแค่สองวันเองนะ ก็คือไปลงวันที่เจ็ดวันที่เก้าก็เกิดเหตุการณ์ระเบิด ซึ่งผมคิดว่านโยบายการเมืองแบบนี้ถ้าไม่มีพี่น้องทหารที่ยืนหยัดต่อสู้ในการปกป้องอธิปไตย ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนที่ทางพี่พี่หมอเขียวพูดตั้งแต่ช่วงต้นว่าผู้ร่วมกับทหารในการปกปักรักษาบ้านเมือง ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยฝากความหวังไว้กับคณะรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง สิบสาม นี้ต้องออกมาร่วมกันครับ